รุ่นที่แรงที่สุดณปัจจุบัน รุ่นที่ลูกค้าคนถามหาตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดตัว มันเปรียบเทียบเหมือนเฟอร์รารี่ของวงการเครื่องตัดหญ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลเจ้าของกิจการบริษัทหนึ่งหกแปดเทวกุลเกษตรนะครับร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้ารุ่นที่แรงที่สุดณปัจจุบัน เป็นรุ่นที่ลูกค้า เอฟ ซี เกษตรกรถามหากันมาเยอะมาก เครื่องรุ่นนี้เป็น Husqvarna รุ่น ห้าห้าสาม อาร์ เอส รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Husqvarna ห้าห้าสาม อาร์ เอส วิธีการเช็คของแท้ของเทียมเวลาท่านได้สินค้ามา อันดับแรกสินค้าที่ได้มานะครับ ข้างในจะมีใบมีดเป็นรุ่นสามแฉก รุ่น Multi สามร้อยขีดสาม ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ Make in Sweden เลย ด้านในที่ให้มาจะมีตลับ N Auto ที สี่สิบห้า ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับ วัสดุของเขาดี คนที่ตัดหญ้าแล้วใช้ตลับ N นะจะเข้าใจเวลาตัดหญ้ามันต้องกลิ้งไปกับพื้น ตัวนี้มันจะมีตัวกลิ้งกลิ้งไปกับพื้นได้เลยนะครับ ชุดเครื่องมือก็จะมีตัวสี่แฉกปากแบน แล้วก็ตัวบล็อกปลายบล็อกจะมีดอกจำปาอยู่ สายสะพายเป็นรุ่นบ่าคู่ คู่มือป้องกันความร้อน